เด็กคนนี้มีชื่อว่ายูกิโปะ เธอสามารถขุดหลุมได้ทุกที่ แล้วก็ฝังตัวเอง เพื่อนอน
เดี๋ยวเถอะมามิ มานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ Puchimas ดูเด็กคนนี้สิ เอาแต่กับปัญหาอย่างเดียวเลย อ้าวค่าซ่อมพื้นอีกเท่าไหร่กันล่ะเนี่ย
ริจัง
หืมอะไรกันอีกล่ะ
คือว่านะ เนี่ยนะ
อาฟุออกอาละวาด
ให้ตายเถอะเผลอไม่ได้เลยเด็กคนนี้เนี่ย ฮะ ฮะ อะไรกันอ่ะฉันไม่ได้จับนั่นขนาดนั้นสักหน่อย เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน โปรดิวเซอร์จับเด็กคนนั้นให้ทีค่ะ
มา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 นี่มามานี่มา โอ้โห ตรงจุดเกิดเหตุ หมดสภาพ
เดี๋ยวสิโปรดิวเซอร์เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
โอ้โห
ไม่มีสัญญาณกลายเป็นศพไปเรียบร้อย
หยุดล้อเล่นสักทีได้ไหมนะยังไงก็ตามตอนหน้าการเริ่มต้นอย่างสดชื่นโชคดีนะ Puchimas